ไม่แตก
กลัว ผมเจ็บกลัว ผมเจ็บกลัว ผมเจ็บ
มันไม่แตก โอ้
คุณแม่ไป คุณแม่ค่ะไปก่อนไปก่อนค่ะไปก่อนสวัสดีค่ะคิตตี้ชื่ออะไรเหรอคะ
เอาใครกด <laughs> สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะลำเจียบเองค่ะ
อ้าวลำเจียกเหรอเนี่ย
ยาย
อ้าวไม่ใช่ถูกใจเหรอคะเนี่ย
หัวใจ
อ้าวแล้วลำเจียกพูดภาษาอะไรคะเนี่ย
ถูกใจชื่ออะไรอ่ะ
อ้าวไม่รู้จักถูกใจเหรอคะ
ไม่รู้
<laughs> แล้วคุณเป็นใครคะเนี่ย
ลำเจียบ
อ๋อลำเจียกแล้วลำเจียกพูดภาษาอะไรคะเนี่ย
โอ้ไม่รู้ด้วย
เอาพูดเองยังไม่รู้เองอีก <laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ครูนกเล็กกับลำเจียกก็มี ลูกโป่งเอ๊ะมันทำไมดูไม่เป็นลูกโป่งนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรใครคะ
เนี่ย
แม่นกเล็กไงคะ อ๋อ
ติดตามทุกวันเลย
เหรอใครติดตามคะ
นั่นเอง
ลำเจียกเหรอคะ
ใหญ่
อ๋ออยู่บ้านเดียวกันก็ตามกันทุกวันแล้วนะคะ
ลำเจียกดูยังไงคุณดูคนเล็กยังไง
อ่ะดูครูนกเล็กยังไงคะ
เปิดดู YouTube
อ๋อเปิดเป็นนะคะ แล้วใครเปิดให้คะ
น้ำเจี๊ยบเปิดเอง
โอ้เปิดเองโอเคค่ะชอบคลิปไหนมากที่สุดคะ
น้ำ ชอบคลิป ชอบคลิปถุงตด
อ๋อชอบคลิปลุงตอน
ลองดูหน่อย
มาเรามาดูกันดีกว่าโอ้
เปิดให้ลำเจี๊ยบหน่อย
ลูกโป่งยักษ์เหรอเนี่ย
โอ้เป็นลูกคิตตี้
โอ
อ้าว้ โอ้มันเป็นรูปคิตตี้นี่นะ
โอ้ใหญ่มากเลยมันเป็นลูกโป่งยักษ์
เหรอ
โอ้นี่มันห้าง
มาสูบสิ
ไม่เอาลำเจี๊ยบไม่เอา
ไม่อันนี้มันไม่ใช่ลูกโป่งแบบ
มันไม่แตกลูกมันกว้างใหญ่มากมันไม่แตก
ยังยืดแบบอย่างนั้น มันเป็นแบบ เนี่ยมันเป็นแบบถุงๆอ่ะมันเป็น
ลำเจี๊ยบกลัว
มันไม่แตก
ลำเจี๊ยบกลัว ลำเจี๊ยบกลัว ลำเจี๊ยบ
มันไม่แตก ไม่เข้าอ่ะ
ลำเจี๊ยบกลัว บอกแล้วว่าต้องเอาใช้หลอด
เหรอ
ใช่
หรือว่ามันต้องตัดอ่ะ
ตัดเลยก็ได้ตัดเลย
คุณแม่คะคุณแม่คะคุณแม่คะ
ตัดก็ได้เนาะ
คุณแม่คะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ลำเจี๊ยบค่ะ
อ้าว นี่ลำเจียกไปไหนแล้วคะเนี่ย
ลำเจี๊ยบตายค่ะ
<laughs> เอา
ลำเจี๊ยบไม่เอา ลำเจี๊ยบไม่เอาค่ะลำเจี๊ยบ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
คุณแม่ปล่อยก่อนค่ะคุณแม่ปล่อยก่อนนะคะปล่อยก่อนค่ะใจทำใจก่อนค่ะ
ทำใจก่อนโอเค
แล้วหัวไม่ไป
เอ้ยคุณแม่ปล่อยค่ะปล่อยค่ะเอามันค่ะ
หัวมาไหมหัวมาไหม หัวแตกเดี๋ยวหัว มาแล้วมา
โอ้
คุณแม่ปล่อย คุณแม่ค่ะปล่อยก่อนค่ะคุณแม่ปล่อยก่อนค่ะคุณแม่ปล่อยก่อนค่ะ
ทำไมลูก
ทำใจก่อนค่ะ
เหนื่อย
เอ๊
คนทำ
เราทำถูกวิธีแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วแหละ
ถูกแล้วเนาะก็ต้องตัด โอเค
ทำใจก่อนค่ะ
ทำใจก่อน <laughs> ถูกใจทำใจก่อน1 2 3ไป
ไปกันค่ะไปกันคุณแม่ไปกันค่ะไปกัน เอายาง
มันเต่งมากเลย
โอ้
เอายางรัดเลยเอายางตัดเอายางรัดเลยล่ะค่ะเอาด่วนค่ะ
เดี๋ยวแม่ผูกให้
เอายางรัดได้แล้วค่ะด่วนเลยค่ะด่วนมากเลยค่ะ
ด่วนเลยค่ะคุณพ่อยางรัดด่วนค่ะ อ้าว นี่
ใจขอได้ค่ะใจขอถือหน่อยใจขอ
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้เป็นคือไม้เราต้องถือตรงนี้นะคะ
นี่อุ้มได้เลยถูกใจ
โอ้แคตตี้ของพี่น่ารักไหมเนี่ยค่ะ
ใช่ น่ารักจังเลยค่ะ
แคตตี้
ถูกใจเดี๋ยวแม่จะเสกให้หนูกลายเป็นคิตตี้นะ
เย้
โอ้มาลึกกึกเกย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  พี่อังเป็นคิตตี้แล้วสวัสดีจ้าคิตตี้
สวัสดีสวัสดี
คิตตี้เธอมาจากที่ไหนเหรอ
ก็ฉันมาจากที่เธอเป่าฉันไง
อ๋อเมื่อกี้ฉันเป่าเธอขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
เธอมีชีวิตขึ้นมาแล้วคิตตี้
เย้พอฉัน
ทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้วคิตตี้
ทักทายทักทายสวัสดีค่ะ
คิตตี้เธอน่ารักจริงๆเลย
ขอบคุณมากนะ
คิตตี้เธอเต้นเป็นไหม
เล่นอะไรล่ะ
เอางี้ละกันเธอร้องเพลงให้ฉันฟังหน่อยคิตตี้
ฉันรอ โอ้ลาลาเออลาลา
เต้นด้วยสิเต้นด้วยร้องเพลงแล้วเต้นด้วย
โอ้ลาลาโอ้ลาลาทำใจไว้ดีๆทำใจไว้ดี
ๆทำไมต้องทำใจอะคิตตี้
เอา ฉันจะร้องให้จบเลยนะโอ้ลาลาโอ้ลาลาทำใจ ไว้ของฉัน จะทำใจดี จบแล้ว
เย้
บ๊ายบาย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 โอ้ยคิดถึงคิดคนอะ
ลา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 
หยุด โอ้น้องเบบีตัวใหญ่แล้วนะเนี่ยให้พี่อุ้มพี่หนักนะเนี่ย
โอ้โห จะอุ้มน้องก็ต้องอุ้มให้ไหวสิ
จะเอ๋ ไปขี่หลังพี่เลย
อ้าวขี่หลังพี่เลย
โอ้พี่หนักพี่หนักพี่หนัก
คิตตี้ขี่หลังคิตตี้ขี่หลังถูกใจ
โอ้ยพี่
คิตตี้ ขี่หลังพี่ถูกใจเหรอคะ
ขี่หลังคุณแม่เลยค่ะ
มาขี่หลังคุณแม่ คิตตี้ลอยกระโดด ลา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 น่ารักจังเลย อย่าตีหัวแม่นะลูกเดี๋ยวคนมา ลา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  น่ารักจังเลย
น่ารักจังเลยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคิตตี้ชื่ออะไรเหรอคะ
เอาใครตด
เอานึกว่าเสียงถูลูกโป่ง
ถูกใจตดถูกใจ หมดวงแตก ไปดีกว่าคิตตี้เหม็นไหม เหม็นก็เหม็นเหม็นตดถูกใจไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็ก ไปดีกว่า คนอะไรเล่นเล่นอยู่ตด ได้ยินไหมได้ยินเสียงตด
นึกว่าเสียงลูกถูลูกโป่ง
ทำมันเขิน โอเคค่ะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องคิตตี้และน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook
แต่ว่าน้อง ถูกใจอยู่ไหน
ฮะ
น้องถูกใจอยู่ไหน
น้องถูกใจอยู่ไหนถูกใจถามว่าน้องถูกใจอยู่ไหนนะคะวันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะพร้อมคิตตี้ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กได้ทาง YouTube Facebook Instagram นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตามน้องถูกใจคิตตี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกุ้งกิ้งแล้วก็ ดูทูปุ่มสีแดงเนาะ ถูกคิตตี้ถูกใจด้วยนะบายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายค่ะ